10 บุคคลที่สามารถใช้ฮาคิได้ทั้งหมด 3 รูปแบบด้วยกันข้อมูลเป็นทางการแล้วจะมีใครกันบ้างไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีนะครับแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยสำหรับวันนี้นะครับผมจะนำเสนอนะครับสำหรับ 10 บุคคลที่สามารถใช้ฮาคินะครับได้ทั้งหมด 3 รูปแบบในเรื่องวันพีชต้องย้ำก่อนแล้วกันนะครับว่าเป็นข้อมูลที่เป็นทางการนะครับที่มีการเปิดเผยแล้วสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้เปิดเผยว่าอุ้ยมันน่าจะใช้ฮาคินั้นได้หรือเปล่าหรือใช้ไม่ได้นะครับผมจะไม่นำเสนอในคลิปนี้และเหมือนเดิมนะครับหากใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook Fanpage ของผมนะครับรับชมได้2ช่องทางเลยและเรานะครับไปรับชมความสนุกความมันนะครับของคลิปนี้กันต่อเลยเริ่มต้นที่ตัวละครแรกนะครับอย่างโบอาแฮนค็อกนะครับผู้หญิงมีงูของเรานั่นเองนะครับไม่ได้หมายถึงว่าเป็น LGBT นะแต่หมายถึงว่าเธอเนี่ยเป็นคนเลี้ยงงูสำหรับแฮนค็อกนั้นนะครับเธอเป็นผู้หญิงที่หลงไหลได้ปลื้มนะครับในตัวของลูฟี่มากๆเลยคือพร้อมจะถวายทุกอย่างให้กับลูฟี่นะครับและพร้อมจะเป็นนะครับเจ้าสาวของลูฟี่เสมอมาเห็นแบบนี้นะครับแบบดูสวยๆอย่างนี้นะครับแต่เธอเก่งมากๆเลยสามารถใช้ฮาคินะครับได้ทั้งหมด3รูปแบบด้วยกันไม่ว่าจะเป็นฮาคิเกราะฮาคิสังเกตหรือว่าฮาคิราชันโดยแฮนค็อกนะครับนับได้ว่าเธอเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะครับนอกจากใช้ฮาคิได้แกร่งแล้วยังเป็นฮาคินะครับที่แบบขั้นสุดยอดอีกด้วยถ้าบอกว่าผู้หญิงคนไหนนะครับที่มีความเหมาะสมเสียเหลือเกินนะครับที่จะเคียงคู่กับลูฟี่นะครับผมขออวยตัวละครตรงนี้เลยนะครับอันนี้ส่วนตัวนะก็คือโบอาแฮนค็อกนี่แหละครับและเธอเก่งเนี่ยนะใช้ได้ทั้งหมด3รูปแบบด้วยกันนะสำหรับฮาคิไหนจะเรื่องพลังผลปีศาจของเธออีกด้วยนะครับที่เข้ากับเธอซะเหลือเกินมาต่อที่ตัวละครที่2นะครับสำหรับชาลอตคาตาคุริ1ใน3แม่ทัพขนมหวานนะครับของกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมนั่นเองนะครับโดยคาตาคุรินั้นก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่ใช้ฮาคิได้ทั้งหมด3รูปแบบไหนจะเป็นพลังผลปีศาจที่ตื่นอีกแล้วนะครับโอ้โหครบเครื่องทุกอย่างเลยแต่ถ้าพูดถึงนะครับว่าฮาคิรูปแบบไหนมันเด่นที่สุดเลยนะครับของทางด้านคาตาคุรินะครับก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับฮาคิสังเกตของเขาเพราะว่าคาตาคุรินั้นนะครับเป็นผู้ที่สามารถใช้ฮาคิสังเกตขั้นสูงได้จนสามารถมองเห็นอนาคตอันใกล้ได้คือเป็นพลังที่แสนจะน่ากลัวแล้วก็ขี้โกงมากๆเลยในการจัดการศัตรูเพราะเรานะครับสามารถรู้เขารู้เรานะครับรู้ก่อน1ก้าวเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอยู่แล้วจึงทำให้คาตาคุรินั้นนะครับที่มีพลังผลปีศาจที่ตื่นมาควบรวมกับฮาคิสังเกตสุดแข็งแกร่งของเขาด้วยจึงทำให้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นเบอร์2เลยนะของกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมนะครับที่ยากจะมีใครจะต่อกรได้มาต่อที่ตัวละครที่3นะครับเมื่อกี้พูดถึงลูกแล้วเรามาถึงแม่กันดีกว่าสำหรับแม่ใหญ่บิ๊กมัมนั่นเองสำหรับชาลอตลินลินนะครับโดยเธอนั้นเป็นผู้ใช้ฮาคินะครับได้ทั้งหมด3รูปแบบเหมือนกันนะครับแต่ว่าปัจจุบันก็ยังไม่ได้เปิดเผยอย่างชัดเจนเลยครับว่าใช้รูปแบบไหนนะครับที่ไปในระดับที่สูงได้นะครับแต่เชื่อเลยนะครับว่าระดับ4จักรพรรดิแล้วก็น่าจะไปได้นะไม่น่าจะใช่เรื่องยากอะไรสำหรับบิ๊กมัมปัจจุบันนี้นะครับเธอก็อยู่ในประเทศวาโนะนี่แหละครับในการเป็นพันธมิตรนะครับกับโจรสลัดร้อยอสูรอย่างไคโด โดยเธอนั้นนอกจากมีจุดเด่นนะครับเรื่องฮาคินะครับที่สามารถใช้ 3 รูปแบบได้แล้ว ยังมีพลังผลปีศาจอีกนะครับที่สุดแสนจะเวอร์วังอลังการ จึงทำให้นะครับเธอก็เลยก้าวขึ้นมาเป็นนะครับสี่จักรพรรดิได้อย่างง่ายดายคือจริงๆแล้วเนี่ยการที่เธอไม่มีพลังผลปีศาจก็โหดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเธอเป็นคนหนึ่งที่เก่งมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว สามารถต่อกรกับเผ่าคนยักษ์ได้ขนาดนั้นตั้งแต่เด็กนะครับผมว่ามันไม่ธรรมดาอยู่แล้วล่ะสำหรับบิ๊กมัมก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน4จักรพรรดิที่แข็งแกร่งนะครับแล้วก็เป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งที่สุดด้วยในเรื่องวันพีชมาต่อที่ตัวละครที่4นะครับอย่างดอนชินเจานะครับหัวสว่านนะครับหากใครจำไม่ได้นะครับก็คือปรากฏตัวขึ้นครั้งแรกนะครับในอาณาจักรเดสโรซานะครับโดยเขานะครับเป็นคนที่โกรธเคืองนะครับทางด้านของกราฟมากๆเลยที่เป็นปู่ของลูฟี่นะครับจึงทำการไล่กระตืบลูฟี่ในตอนนั้นนะครับคือก่อนหน้าเนี่ยพี่แกก็เป็นหัวสว่านสวยๆเลย แต่ถูกกราฟนะครับทำการต่อยนะครับแบบสุดกำลังเลยนะครับจนทำให้หัวบุบลงไป จึงทำให้โกรธเกลียดกราฟนะครับและลามมาถึงหลานนะครับแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับดอนชินเจานะครับก็มาเข้าเป็นพวกเดียวกันนะครับนะว่าเป็นพวกเดียวกันนะกับลูฟี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ลูฟี่นั้นทำการตกแต่งศัลยกรรมให้นะครับหัวของพี่แกมาต่อที่ตัวละครที่5นะครับสำหรับดองกิโฮเต้โดฟามิงโกอดีตเจ็ดเทพโจรสลัดผู้ชั่วร้ายนะครับที่มีนามแฝงว่าโจ๊กเกอร์สำหรับโดฟามิงโกนั้นนะครับเป็นคนหนึ่งที่ใช้ฮาคิได้ทั้งหมด 3 รูปแบบด้วยกัน แต่ว่ายังไม่ได้อยู่ในระดับขั้นที่สูงนะครับแต่ก็คือโหดอยู่แล้วแหละอีกทั้งพี่แกนะครับยังมีพลังผลปีศาจที่ตื่นแล้วนะครับซึ่งพลังผลปีศาจพี่แกเป็นเพียงแค่ผลได้เท่านั้น แต่พี่แกนะครับสามารถสร้างความสามารถนะครับพลังผลปีศาจได้แบบโคตรจะสูงเลย และด้วยความที่ว่าพี่แกสามารถใช้ฮาคิได้ทั้งหมด 3 รูปแบบนะครับจึงนับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเจ็ดเทพโจรสลัดและกันเนาะที่มีความเก่งนะครับระดับ top เลยนะครับเมื่อเทียบกับคนอื่น แต่ปัจจุบันนี้นะครับทางด้านดอฟฟี่ของเรานะครับก็ทำการติดคุกอิมเพลดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากการที่พ่ายแพ้กับลูฟี่ไปนะครับอย่างยับแม่ยับเลยนะครับและถูกทางด้านของพลเรือโทซูรุนะครับจับตัวไปนะครับในคุกอิมเพลดาวในตอนนี้ก็หวังว่าอนาคตนะครับเขาจะกลับมามีบทบาทอีกหนึ่งครั้ง และก็มาต่อที่ตัวละครที่6นะครับสำหรับเอ็ดเวิร์ดนิวเกตหรือว่าหนวดขาวนั่นเองนะครับชายผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะครับและเป็นคนนะครับที่มีฝีมือทัดเทียมกับชายที่เป็นราชาโจรสลัดอย่างโกดีโรเจอร์สำหรับหนวดขาวนั้นนะครับเขาก็สามารถใช้ฮาคิได้ทั้งหมด 3 รูปแบบด้วยกันไหนจะเป็นพลังผลปีศาจนะครับอย่างผลกุระกุระผลสั่นสะเทือนสุดแกร่งนะครับในเรื่องวันพีซนะครับแต่ว่าในมหาสงครามอย่างมารินฟอร์ดนั้น เราจะเห็นว่าหนวดขาวไม่ได้ใช้แบบว่าฮาคินะครับแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่เนื่องจากว่าป๋าแกนะครับแก่แล้ว แล้วด้วยความที่ว่าเจ็บป่วยนะครับจึงไม่สามารถใช้ฮาคินะครับได้แบบเต็มอรรถรสสักเท่าไหร่ แต่แน่นอนแหละครับว่าถ้าหากย้อนกลับไปนะครับในสมัยที่ป๋าแกเนี่ยยังหนุ่มๆแน่นๆนะครับฮาคิก็แกร่งนะครับพลังผลปีศาจก็เลิศนะครับจึงทำให้ตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่มันแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับในเหล่าบรรดา4จักรพรรดิในเรื่องวันพีซแล้วก็มาต่อที่ตัวละครที่7นะครับสำหรับมังกี้ดีลูฟี่นะครับก็คือพระเอกของเรื่องของเรานั่นแหละสำหรับลูฟี่นั้นนะครับเขาก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถใช้ฮาคิได้ทั้งหมด 3 รูปแบบด้วยกัน และ 2 ใน 3 นี้นะครับก็คือเป็นรูปแบบนะครับที่มันสูงไปแล้วด้วยนะครับก็คือฮาคิเกราะแล้วก็ฮาคิสังเกต โดยฮาคิเกราะของเขาในตอนนี้นะครับก็อยู่ในระดับที่มันสูงสูงเลยนะครับหลังจากที่ได้รับการฝึกฝนนะครับจากปู่เฮียวโกโร่แห่งบุปผา หรือจะเป็นฮาคิสังเกตนะครับจากการที่เขาพัฒนามานะครับจากการที่เขาได้ต่อกรกับคาตาคุริจนตอนนี้นะครับเขาก็สามารถมองเห็นอนาคตใกล้ๆได้แล้วด้วยนะครับจึงทำให้ความสามารถของลูฟี่นอกจากว่าเขาเอาพลังผลปีศาจของเขานี่แหละมาผสมควบรวมนะครับกับฮาคิยังมีฮาคิของเขานะครับที่ช่วยในการโจมตีของเขาอีกด้วยในอนาคตนะครับเราก็ต้องมารอลุ้นดูแหละครับว่าทางด้านของลูฟี่นั้นจะสามารถใช้ฮาคิราชันขั้นสูงได้หรือไม่นะครับแต่คิดว่าก็น่าจะเป็นภาคต่อไปเนาะภาคนี้นะครับ buff เรื่องฮาคิเกาะมาแล้ว แล้วก็มาต่อที่ตัวละครที่8นะครับสำหรับเซนโงคุอดีตจอมพลเรือนะครับของทหารเรือที่ปัจจุบันนี้นะครับได้ทำการ retire ไปแล้วนะครับแต่ถ้าพูดถึงนะครับข้อมูลที่มีการเปิดเผยมาเขาสามารถใช้ฮาคินะครับได้ทั้งหมด3รูปแบบด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นฮาคิเกาะฮาคิสังเกตแล้วก็ฮาคิราชันซึ่งแน่นอนแหละครับว่าการที่เขาขึ้นไปอยู่ในจุดสูงสุดนะครับของการเป็นทหารเรือได้การที่เขานะครับไม่ว่าจะมีพลังผลปีศาจสุดแกร่งนะครับระดับตำนานหายากนะครับพระพุทธรูปเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วไหนจะเป็นฮาคิของเขานะครับที่สามารถใช้ได้หมด3รูปแบบไหนจะเรื่องมันสมองของเขาอีกนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีการวางแผนที่ดีมากๆเลยในเรื่องวันพีชจึงทำให้ก็เป็นคนที่มันครบสุดๆเลยแหละครับในการเป็นคนที่คอยคุมทหารเรือต่างๆในเรื่องวันพีชแล้วก็มาต่อที่ตัวละครที่9นะครับสำหรับผมแดงแชงคูดนะครับแชงคูดเป็นตัวละครนะครับที่เปิดตัวมาตั้งแต่แรกๆเลยในเรื่องวันพีชความสามารถความเก่งกาจของเขานะครับเราไม่ต้องพูดถึงเลยสำหรับชายแขนเดียวผู้นี้นะครับที่ถูกปลางับไปขอแซวนิดนึงแล้วกันเนาะสำหรับแชงนั้นนะครับก็มีการเปิดเผยมาแล้วครับว่าเขาสามารถใช้ฮาคินะครับได้ทั้งหมด3รูปแบบด้วยกันซึ่งเป็นอะไรที่มันสุดยอดมากๆเลยนะครับซึ่งเราเชื่อได้เลยแหละครับว่าเขาสามารถใช้ทั้ง3รูปแบบได้อย่างดีแล้วก็ชำนาญและทางด้านแชงนั้นนะครับเขาก็ชำนาญนะครับเกี่ยวกับเรื่องฮาคิราชันเป็นอย่างมากเลยซึ่งปัจจุบันนี้นะครับไม่ได้มีการเปิดเผยมากมายเลยครับว่าแชงนั้นได้กินพลังผลปีศาจหรือเปล่าหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เชื่อว่าด้วยแนวทางของแชงคูดนั้นนะครับเขาคงไม่กินพลังผลปีศาจหรอกแต่จากข้อมูลเป็นทางการในตอนนี้นะครับก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้ฮาคิได้แกร่งนะครับแล้วก็3รูปแบบด้วยกันแล้วก็มาต่อที่ตัวละครที่10ตัวสุดท้ายเลยนะครับที่เขาว่ายน้ำท่าผีเสื้อนะครับได้เก่งสุดๆเลยในเรื่องวันพีชนะครับทางด้านของซิลเวอร์เรรี่นะครับอดีตมือขวาของคนที่เป็นราชาโจรสลัดอย่างโกดีโรเจอร์แล้วก็เป็นอาจารย์ของลูฟี่อีกด้วยแน่นอนแหละครับว่าเรลี่นั้นก็คือสามารถใช้ฮาคินะครับได้ทั้งหมด3รูปแบบด้วยกันเลยนะครับซึ่งเขาก็เป็นอาจารย์ของลูฟี่ในการสอนลูฟี่นะครับในการใช้พื้นฐานนะครับฮาคิทั้ง3รูปแบบความสามารถของเรรี่นะครับผมก็คงไม่ต้องพูดเยอะเลยครับว่ามีอะไรกันบ้างแต่ก็ถือได้ว่าเป็นอาจารย์คนหนึ่งที่สอนเก่งนะสามารถให้ลูฟี่นั้นสามารถใช้ฮาคิได้ทั้ง3รูปแบบได้นะครับในระยะเวลาเพียงแค่2ปีซึ่งปัจจุบันนี้นะครับเรลี่ก็ทำการ retire ตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เฝ้ามองดูศิษย์ของตัวเองนะครับในการก้าวไปข้างหน้าในวันที่ศิษย์ของตัวเองนะครับจะทำตามความฝันในการเป็นราชาโจรสลัดให้ได้ก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็น10ตัวละครนะครับที่มีฮาคิทั้งหมด3รูปแบบนะครับที่มีการยืนยันเป็นทางการแล้วซึ่งหากใครไม่ใส่เข้ามานะครับคือบางทีมันก็อาจจะมีแหละก็คือ3รูปแบบนะครับแต่ว่าข้อมูลยังไม่ได้มีการยืนยันเป็นทางการผมก็เลยยังไม่ใส่มานะครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็คงจะใส่มาทุกคนเลยถูกไหมเราข้อมูลนะครับที่มีการเปิดเผยมาก่อนและใครนะครับอยากจะรับชมคลิปอะไรก็ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้แล้วกันนะครับก็จะจัดให้นะครับตามคำขอนะครับอย่างที่ทุกคนชอบขอกันเลยนะครับก็คือจัดให้แน่นอนใครอยากจะรับชมอะไร ก็คอมเมนต์มานะครับยิ่งคอมเมนต์มาบ่อยๆนะครับเห็นบ่อยๆนะครับผมรีบจะทำให้เลยนะไม่ต้องกลัวและสำหรับใครที่ไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook Fanpage นะครับสามารถกดติดตามได้เลยสำหรับวันนี้คงต้องขอไปแล้วขอขอบพระคุณครับ